วันนี้ครับ Notion ได้เปิดตัวฟังก์ชันใหม่นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่สามารถทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น โดยผมได้เอาฟังก์ชันตัวนี้นะครับมาปรับปรุงนะครับ template habit tracker ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ Mark Habit ของเรานะครับได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นในโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยทำการกดปุ่มเท่านั้นเองนะครับ และนอกจากนั้นครับฟังก์ชันนี้เนี่ยมันก็ยังสามารถใช้ได้อีกมากมายหลายเคสเลยนะครับที่จะทำให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นใน Notion นะครับ ฟังก์ชันใหม่นี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ใช้งานกับเคสไหนแล้วดีนะครับ วันนี้เรามาดูกันเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้ Notion มาก็จะรู้ครับว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ดีมากๆเลยครับ แต่ว่าความสามารถในการเอาไปใช้ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยผมต้องให้ว่ามันใช้งานยากจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้ใช้งาน template ที่ผมทำขึ้นมาในช่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น template Habit Tracker หรือ template อื่นๆนะครับ จะรู้เลยครับว่ามันบริหารจัดการยากมากๆในโทรศัพท์มือถือครับ บางทีเราก็กดผิดกดถูกแล้วก็ผ่านรำคาญไม่ได้ใช้งานมันนะครับ จะมาใช้งานบนคอมอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันก็ไม่สะดวกซะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันใหม่นี้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างปุ่มขึ้นมาได้ครับทุกคน และในปุ่มนี้นะครับเราก็ยังสามารถใส่คำสั่งให้มันได้ด้วยครับว่าเราอยากให้ปุ่มนี้เวลาเราคลิกแล้วเนี่ยมันทำอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นครับใน habit tracker นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยอยากจะ mark ครับว่าวันนี้ผมทำอะไรเสร็จแล้วบ้างเนี่ยผมก็ทำปุ่มไว้ข้างบนนะครับ แล้วผมก็กดได้เลยครับว่า habit ไหนบ้างครับที่ผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ ปุ่มนี้ครับมันก็จะทำการสั่ง Notion ครับให้ทำการ mark เลยครับว่าผมทำ habit นี้เสร็จแล้วในวันนี้นั่นเองครับ รวมถึงถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้าง entry ใหม่สำหรับวันใหม่นะครับ บางครั้งเราต้องไปกดหลายปุ่มถูกไหมครับในการตั้งชื่ออีก เราก็สามารถที่จะตั้งแค่ปุ่มเดียวครับ ให้เราสามารถกดแล้วก็สร้าง habit ได้เลยนะครับ อันนี้คือประโยชน์ที่เอามาใช้ใน template habit tracker ครับ แต่จริงๆแล้วมันสามารถทำได้มากกว่านี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมี template มาให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่าเจ้าปุ่ม button ของ Notion เนี่ยมันเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ ที่จะช่วยให้เราลดเวลาการทำงานได้บ้างครับ เอาละฮะเริ่มต้นนะครับ คุณสามารถกดลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อเข้าสู่ template mini habit tracker ได้ที่หน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี Account Notion นะครับ คุณก็สามารถ sign in ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมมีแนบลิงก์ไว้ด้วยนะครับ หลังจากที่คุณมาที่หน้านี้นะครับ ให้เลือกที่ template mini habit tracker template วี สอง ตรงนี้นะครับ ก็จะพาคุณมาที่หน้านี้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าสิ่งที่แปลกไปจากเวอร์ชันแรกนะครับ ก็คือมันมีปุ่มตรงนี้ขึ้นมาด้านซ้ายนะครับ ซึ่งปุ่มนี้แหละครับที่เราจะเอาไว้ให้มันสามารถทำงานแบบเร็วๆ รวดเร็วง่ายๆนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ปกติแล้วหน้า habit tracker เราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาที่เราอยากจะสร้าง habit ใหม่ขึ้นมาในแต่ละวันเนี่ย เราก็จะต้องมานั่งกด new ตรงนี้ถูกไหมครับ แล้วก็เลือกเลยครับว่าวันนี้คือวันอะไรนะครับ แล้วให้มัน summary ไปที่เดือนไหนนะครับ monthly summary ก็คือการให้สรุปเดือนนะครับ ว่าทั้งเดือนเราเนี่ยมี Habit ในแต่ละส่วนเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับ ซึ่งมันก็จะสรุปในด้านล่างที่ monthly summary ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องมานั่งตั้งชื่อนะครับ โอ้โห เสียเวลามากนะครับ ตอนที่คุณจะมาเช็ค habit นะครับ คุณก็เข้ามาที่คอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ มากดปุ่มน้อยๆตรงนี้นะครับ อาจจะกดผิดกดถูกบ้างนะครับ หรือบางครั้งเราก็จะใช้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ เพื่อทำการกดปุ่มนะครับ ซึ่งมันกดค่อนข้างยากนะครับ มีวิธีไหนบ้างที่มันง่ายนะครับ ก็คือการใช้ปุ่มตรงนี้ครับ ผมทำปุ่มอันนี้ขึ้นมาเลยครับ คือปุ่มแรกเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยสร้างวันใหม่แบบง่ายๆ แบบเมื่อกี้ครับ ก็คือกดแค่ปุ่มเดียวครับ แล้วก็ใส่วันที่ได้เลยนะครับ แค่นี้ฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับในแต่ละช่วงวันนะครับ คุณกดปุ่มตรงนี้เองได้เลยนะครับ นี่ครับแค่กดปุ่มนะครับ habit ของเราก็จะถูกเช็คทันทีนะครับ แบบนี้ครับเรียบร้อยง่ายนิดเดียวเองนะครับ ทีนี้ครับวิธีการทำปุ่มยากง่ายยังไงบ้างนะครับ เรามาดูปุ่มแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือปุ่ม create new day นะครับ วิธีการง่ายๆครับ ก็คือให้คุณพิมพ์ backslash นะครับ button นะครับ แล้วก็เลือก button ตรงนี้นะครับ ให้ตั้งชื่อครับอ่าผมก็ตั้งชื่อว่า create new day นะครับทำการเลือกสัญลักษณ์นะครับอ่าเลือกโลโก้อะไรก็ได้ที่มันจะเหมือนแบบวันใหม่ของเรานะครับ แล้วก็กด add step นะครับว่าเราอยากให้มันทำอะไรบ้าง คือ basic ง่ายๆเลย คือเราทำอะไรเมื่อกี้นะครับ เราก็ทำ step เนี่ยใส่ลงไปตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการ automate ให้เรานะครับ อย่างแรกก็คือการ add page ถูกไหมครับ เพราะว่าเราสร้างเพจใหม่นะครับ ให้เลือก database เมื่อกี้ครับ นั่นก็คือ daily habit นะครับ day number นะครับ เราจะใส่เองนะครับ แต่ว่าวันที่นะครับ เราเลือกขึ้นมาแล้วให้เลือกเป็น today นะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปนั่งใส่อีกนะ ให้มันใส่ให้เราเลย แล้วก็ monthly summary เราก็เลือกเลยครับว่าเดือนนี้เดือนอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นตรง monthly summary เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแค่เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับทุกคน ถือว่าประหยัดเวลาไปได้มากเลยนะ เสร็จปุ๊บก็กด done ตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง test ปุ่มกันนะครับ ผมกด create new day ตรงนี้ครับ จะสังเกตได้ว่านี่ครับผมก็ได้ปุ่มด้านขวามานะครับ ต่อไปครับคือเราอยากจะสร้างปุ่มแบบเวลาที่เราทำ habit อะไรเสร็จเนี่ยให้มันขึ้นมาได้ไหมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสร้าง button ได้เลยนะครับ แล้วคุณก็พิมพ์ชื่อไปครับ สมมุติว่าผมอยากจะทำเป็น exercise นะครับ แล้วก็ add step ครับ ครั้งนี้นะครับให้เราทำการเลือก edit page นะครับ แล้วก็เลือก database เนี่ยอันเดิมจากเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วเพจที่จะ edit นะครับก็คือเพจที่มีวันที่เนี่ยเท่ากับวันนี้นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราก็ให้กด edit property นะครับ หลังจากเราได้ filter page มาแล้ว เราจะ edit property ก็คือ exercise นั่นเองนะครับ ให้ exercise เนี่ยเป็นเช็คซะแค่นี้เองครับ ก็คือพูดง่ายๆครับ คือเราอยากจะให้เจ้าปุ่มนี้นะฮะ มันทำการ edit page ที่เราสร้างขึ้นมาในตาราง daily habit นะ โดยเราจะทำการเลือกเฉพาะเพจที่มันมีวันที่เนี่ยเท่ากับวันนี้นะ แล้วก็ให้ edit เฉพาะ property ที่ชื่อว่า exercise นะ โดยที่เราจะทำการให้มันติ๊กถูกนะครับ กด done นะ เรามาลอง test กันดูนะครับ นี่ฮะ exercise ก็จะติ๊กถูกนะครับ อันนี้ครับคือวิธีการสร้างปุ่มแบบง่ายๆนะกับ template mini habit tracker นะครับ ทุกคนก็สามารถเอา template mini habit tracker เนี่ยไปใช้งานได้ทันทีนะครับ โดยโหลดเวอร์ชันสอง มา คุณก็จะได้ปุ่มแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าปุ่มเนี่ยมันไม่พอใจคุณนะครับ อยากจะทำปุ่มอื่นๆ มาเสริมให้มันง่ายขึ้นนะครับ คุณก็สามารถ add เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ นอกจากนี้ครับเจ้าปุ่มเนี่ยผมยังเอามาใช้ประโยชน์กับหน้า dashboard ของผมด้วยนะครับ คือผมเนี่ยจะมีหน้า dashboard อยู่หน้าหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ จะรวบรวมลิงก์ทั้งหมดนะครับไว้ตรงนี้เวลาที่กดเข้าไปในแต่ละหน้าของผมเนี่ยก็จะได้กดเข้าไปได้ง่ายนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีหลายหน้าเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่เกี่ยวกับช่อง YouTube นะครับด้านซ้ายตรงนี้นะครับ หรือช่องที่เกี่ยวกับชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบันทึกของผมนะครับ หรือหน้าเกี่ยวกับเรื่องการจัดการ task ของผม หน้า Habit เมื่อกี้นะครับ หรือหน้า New Year Resolution ที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ แล้วทีนี้ครับเวลาที่เราอยากจะสร้าง Habit นะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่อยากจะกดคลิกเข้าไปที่หน้า habit tracker นะครับ เราอยากที่จะสร้างที่หน้า dashboard ของผมเลยเนี่ยได้ไหมหรือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าผมอยากที่จะจดบันทึกครับทำ journal ในตอนกลางคืนครับ บางครั้งเนี่ยผมก็ต้องมานั่งหาหน้า journal เนี่ยเสียเวลา ผมกดที่หน้านี้เลยเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นง่ายๆเนี่ยเราสามารถสร้างปุ่มขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ โดยใช้วิธีการคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันเหมือนกันเลยครับ ก็คือผมเนี่ยทำการ add page นะครับ แล้วก็เลือก monthly summary เลือก date เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ให้มัน open page นั้นขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ habit tracker เนี่ยเราทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูเรื่องของ quick journal นะครับ quick journal ก็คือสมมุติถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยผมอยากที่จะ journal นะ ผมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับ กดที่ปุ่มนี้ทันทีนะครับ มันจะขึ้นหน้า journal ขึ้นมาทันทีแบบนี้นะครับ แล้วผมก็แค่เลือก template นะครับ แล้วก็ทำการ journal สำหรับวันนี้ได้ทันทีนะครับ แบบนี้ก็จะประหยัดเวลาในการเข้าไปที่หน้า journal ได้มากเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถลดเวลาการทำงานของผมได้มากก็คือตอนที่ผมมีไอเดียเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube นะครับ ไอเดียเกี่ยวกับการทำช่องคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ผมมาที่หน้า dashboard เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด my new YouTube content idea แบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมต้องไปกด new ใน Content Hub ของผม แล้วก็ต้องมานั่งใส่ว่ามันเป็น YouTube นะ มันต้อง link go ด้วยนะครับ อันนี้ครับผมก็สามารถพิมพ์ได้เลยครับว่าผมมีไอเดียอะไรขึ้นมาตรงนี้นะครับทำให้ไม่เสียเวลาที่ต้องไปเข้าหน้า Content Hub นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มี task ในช่วงเช้าและช่วงเย็นเนี่ยคล้ายๆกันเกือบทุกวันนะครับ คุณสามารถเอา task ทั้งหมดนั้นนะมาทำเป็นปุ่มแบบนี้ได้นะครับ โดยนี้ครับผมทำเป็นหน้า My Task เป็นหน้าทดสอบนะครับ ให้ทุกคนเห็นว่าปุ่มเนี่ยมันก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นครับ สมมุติถ้าเกิดว่าตารางนี้จะเป็นตาราง task ทั้งหมดที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มี task อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในทุกๆเช้าครับ ผมจะมี task อยู่เซตหนึ่งครับที่ทำเหมือนกันทุกเช้าเลยนะครับ ผมลองกด begin my day นะครับ ก็คือเป็นการเริ่มวันนี้นะครับ มันจะขึ้นมาเลยครับว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะทำการนั่งสมาธิตอนเช้านะครับทำการเขียนก่อนว่า daily highlight ของวันนี้จะคืออะไรนะครับ แล้วก็ทำการ exercise ครับ และสุดท้ายก็คือจะมาวางแผนครับว่าชีวิตวันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครับ และทำเสร็จทั้งหมดเนี่ยผมก็จะค่อยๆกด done แบบนี้นะครับ เอ๊ะ แต่ว่าทำแบบนี้ทุกวันก็เสียเวลาถูกไหมครับ เราสามารถทำปุ่ม begin my day ให้เลยครับ โดยเราทำเหมือนเดิมเลยครับ เราเลือกให้มัน add page นะครับไปที่ task ครับก็คือตารางเมื่อกี้นะครับ และก็ใส่ task name นะครับ รวมถึงใส่ due date ไปเลยว่ามันก็คือวันนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นของเช้าวันนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ add ยาวมาเลยนะครับ ก็คือเพิ่ม step ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณก็กด done เช่นเดียวกับตอนกลางคืนครับ สมมุติในตอนกลางคืนเนี่ยคุณจะทำอะไรบ้างครับ คุณจะเขียน journal นะครับ คุณจะอ่านหนังสือ คุณจะนั่งสมาธินะครับ คุณก็ใส่เหมือนตอน begin my day แบบเมื่อกี้ได้เลยนะ แค่นี้ครับ คุณก็กดแล้วก็มันก็จะสร้าง task ขึ้นมาให้คุณทันทีนะ แล้วก็ตั้ง due date ให้ด้วยว่าเป็นวันนี้ทำให้ เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในการมานั่งพิมพ์ในแต่ละ task เข้าไปใน Notion Database ของเรานั่นเองครับ ก็คลิปในวันนี้ก็น่าช่วยให้ทุกคนเห็นภาพนะครับว่าเจ้าฟังก์ชันใหม่ของ Notion เนี่ยมันมาช่วยงานอะไรเราได้บ้างนะครับ จริงๆแล้วนะครับเจ้าฟังก์ชันเนี้ยมันก็สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้าง task ที่อยู่ในเพจนะครับ คุณกดทีเดียวเนี่ยได้ทั้งเพจใหม่แล้วก็ได้ทั้ง task ใหม่ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ใช้งาน Notion อยู่นะครับ หรือคนที่ใช้ Template Habit Tracker อยู่นะครับ จะได้ทำการอัปเกรดนะครับทำให้เราสามารถทำงานได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ